สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมโดยสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับคลิปที่นำมาแก้ใหม่ เนื่องจากว่าโดน Youtube กระทืบแดงใส่นั่นเองฮะก็บางทีเนี่ยผมก็อาจจะมาคิดแล้วว่าหลังๆที่ยอดวิวไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเพราะว่าคลิปในช่องผมมันมีแดงเยอะก็เลยถูกลดการมองเห็นครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาผมก็เลยไปไล่ลบคลิปพวกนั้นออกหมด แล้วก็รอเวลาที่จะเอากลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง <laughs> พูดเป็นภาษาคนก็คือเอามา re-up ใหม่นั่นเองฮะก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังเก่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆและก็ทุกคนที่ชอบความฮาได้ลองมาฟังดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในภาพยนตร์งูใหญ่อย่าง A Rising BOA in a Girl School หรือชื่อไทยเนี่ยก็คือโคตรงูเบ้าฉกโรงเรียนสาวนั่นเองครับงูแค่ชื่อเนี่ยก็กินขาดแล้วก่อนฟังสปอยสุดกาวเรื่องนี้ฝากทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ หมดปัญหากับโฆษณากวนใจ YouTube Premium ที่เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือน ราคาเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย พร้อมกับแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกหลากหลาย ทั้ง Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค จัดเต็มทุกแอปสตรีมมิ่งแบบราคาถูกสุดๆ สนใจแอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm หรือลิงก์ที่อยู่ทางใต้คลิปได้เลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นณที่หุบเขาเซียงฝาง ซึ่งเป็นสถานที่เพาะพันธุ์งูแบบผิดกฎหมาย ในวันหนึ่งเนี่ยเจ้าคนดูแลได้รับการติดต่อว่าจะมีการมาหาซื้องูไปทำหนัง หาซื้องูไปทำกระเป๋าหนัง แต่พวกเขาต้องการงูนับพันๆตัว ซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางผู้ลงทุนทั้งหลายเนี่ยต้องการจะลงทุนด้วย แต่ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ดันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นทุกเรื่องของหนังจีนแหละนะ นั่นก็คือเอ็นเอ็นงูหลุดครับกรีดว่าแล้วเชียว แถมที่หลุดออกมาก็ไม่ใช่งูธรรมดา แต่มันคือโคตรงูเมกะเบาที่มีขนาดใหญ่เท่าเสาไฟฟ้าเลยทีเดียว โอ้โห เกิดมากูก็เคยเห็นแต่ในหนังจีนนี่แหละ ซึ่งเจ๊คนหนึ่งก็ยังอุตส่าห์พูดติดตลกว่าถ้าได้งูตัวขนาดนี้รับรองว่าได้หนังงูไปสร้างบ้านได้เลยล่ะค่ะ แต่แล้วเธอก็โดนแดกไปซะงั้นครับ ทันใดนั้นเอง ผู้คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยต่างก็โดนฝูงงูเล็กน้อยเข้าจู่โจม ก็เลยต้องพากันวิ่งเลยเถิดเพื่อหนีเอาตัวรอดให้ได้ แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะครับ เมื่อเจ้าโคตรงูเมกะเบามันได้ไล่เขมือบไม่เว้นหน้า และในท้ายที่สุดแล้ว มันก็ได้เจอเข้ากับที่ตั้งของโรงเรียนหญิง ที่ที่ซึ่งมันเนี่ยจะได้จับพวกเธอมาเป็นอาหารให้กับเราลูกๆของมัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อหอม Rising BOA in a girl school ป้าเปิดฉากมาถึงก็โชว์บั้นท้ายกันเลยทีเดียว กลัวว่าจะไม่ใช่โรงเรียนหญิงหรือไง ที่นี่นะครับก็กำลังจัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับแขกคนสำคัญของผอ.อยู่ เจ้าเชาเชาและก็ลุงสองก็ถูกเกณฑ์มาช่วยเหล่านักเรียนให้มาจัดงานเวที แต่เจ้าผอเนี่ยได้ถูกงูน้อยเข้าจู่โจมครับ เขาจึงกำชับว่าอย่าให้เรื่องนี้เนี่ยแพร่งพรายไปเด็ดขาด ไปหางูและจัดการมันให้หมด เจ้าเชาเชาพระเอกของเรื่องจึงไปหารูงูที่มันอุตส่าห์มุดอุดอุดเข้ามาในโรงเรียนเพื่อจะอุดมันครับ แต่ก็ไปเจอกับไอ้วัยรุ่นคนหนึ่งแอบเข้ามาในโรงเรียนหญิง ไม่รู้ได้ไงว่าที่นี่เขาห้ามให้ตัวผู้เข้ามา
เฮ้ยน้องมึงเป็นตัวเมียเหรอ
ไอ้เจ้าเชาเลยจะจับไอ้หมอนี่ไปส่งตำรวจครับ แต่ในระหว่างทางดันมีเสียงกรีดร้องออกมาจากห้องอาบน้ำหญิงด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นยามก็ต้องรีบเข้าไปดูสิ ม
มีอะไรล่ะครับ
พวกเธอที่กำลังกรีดร้องกันอยู่ก็บอกว่ามีงูบุกเข้ามาไอ้เจ้าเชาก็รีบไปจับมันโดยการดึงผ้าขนหนูของสาวคนหนึ่งมาหุ้มงูไว้ไม่ให้มันกัดไม่ต้องกลัวครับแค่งูตัวเดียวไม่น่าหวาดเสียวขนาดนั้นโอ้โหแต่อันนี้เสียวจริงไอ้เจ้าเชาก็ถูกไอ้พวกสาวๆลุมตืบพร้อมกับด่าว่าไอ้โรคจิตเมื่อเขาออกมาไอ้เจ้าชายหนุ่มที่เขาจับไว้ในตอนแรกเนี่ยก็หายจ้อยโอ้โหอย่างนี้กูโดนเล่นแน่เขารีบเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับลุงสองทั้งเรื่องที่มีผู้ชายแอบเข้ามาและก็งูที่เริ่มจะพบเจอเยอะขึ้นและต้องไปแจ้งผอ.ให้ปิดงานนี้นะครับแต่ลุงแกก็ไม่ฟังครับเพราะไม่อยากโดนไล่ออกเขาก็ให้ไอ้เชาเนี่ยไปจับผู้บุกรุกมาให้ได้โดยไม่รู้ว่าในระหว่างนั้นเจ้าโคตรงูเมกะเบามันก็ได้เดินทางมาใกล้กับโรงเรียนแล้วครับและขณะนี้ตัวของมันก็ได้สำลอกศพออกมาและถ้าใครสังเกตดูดีๆเนี่ยเราก็จะพบว่าศพพวกนี้มีแต่ศพผู้ชายครับ
อืมกูไม่กินผู้ชายมันหยาบซุยไม่เหมือนเนื้อสาว
เฮ้ยไอ้งูตัวนี้มันเลือกเหยื่อด้วยวะทางไอ้เจ้าเชาเองที่กำลังออกตามหาผู้บุกรุกก็ได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากห้องอาบน้ำอีกแล้วคราวนี้ถ้าเข้าไปคงจะโดนทุบอีกแน่แต่ถ้าว่าพอเขาไปถึงเขาก็พบกับฝูงงูกำลังจะลุมทึกสาวคนหนึ่งอยู่พี่แกก็เลยแบกเธอออกมาครับแต่แบกมาก็นานแล้วไอ้นี่ก็ไม่วางสักทีสาวน้อยของเราก็เขินสิ
เออพี่คะถ้าไม่มีงูแล้วก็วางฉันลงเลยค่ะ
เอ้ยโทษครับปกติอุ้มแต่แมวทั้งสองคนเนี่ยก็แนะนำตัวกันสาวคนนี้คือนางเอกของเรื่องเธอมีชื่อว่ามังนะจริงๆไม่เชื่อก็ลองไปหาภาคไทยดูนะครับทั้งสองคนก็รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับลุงสองเพื่อเตือนให้ทุกคนได้ระวังเกี่ยวกับพวกบรรดางูที่ได้บุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วแต่ลุงสองก็ไม่เชื่อก็เป็นคนประเภทไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตามังนะกับเจ้าเชาเชาจึงเลือกวิธีที่จะใช้เครื่องขยายเสียงเป่าประกาศออกไปทั่วโรงเรียนว่าตอนนี้ได้มีฝูงงูเลื้อยฉกขย้ำลูกบุกเข้ามาในโรงเรียนและเลื้อยขาอ่อนของสาวๆแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีเอาตัวรอดกันเลยนะครับไอ้เจ้าผอ.ที่กำลังแนะนำให้กับเหล่าบรรดาคณะอาจารย์ทั้งหลายแหล่มาร่วมลงทุนพัฒนาโรงเรียนของตัวเองเนี่ยก็ถึงกับควันออกหูอย่าไปเชื่อมันไม่มีจริงหรอกครับแถวนี้ไม่มีงูถึงจะอยู่ติดเขาเนี่ยนะทันใดนั้นเองเจ้าเมกะเบ้ามันก็โผล่มาแลบลิ้นแผลบๆใส่ทุกคนเพราะมันไม่ชอบหน้าเอ้าจริงเหรอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่างูแลบลิ้นใส่คนนี่คือมันไม่ชอบอะไอ้เจ้าผอนะครับก็โดนกระซวกไปคนแรกพร้อมกันนั้นมันก็ได้ออกอาละวาดถล่มพิธีเปิดตัวจนพวกสาวๆคนอื่นๆต้องรีบเพ่นหนีแถมในชั้นเรียนเองพวกงูตัวเล็กๆก็ได้พร้อมใจกันบุกเข้าโรงเรียนเหมือนกันครับเช่าเช่ากับลุงสองได้วิ่งมาช่วยเหลือทุกคนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยขึ้นรถบัสและขับหนีออกไปจากโรงเรียนแต่ว่าในระหว่างเหตุการณ์นั้นเขาก็ไม่เห็นว่าแม่สาวมั้งนะเนี่ยจะมาขึ้นรถเช้าเช้าก็เป็นห่วงบอกให้ลุงแกหนีไปพร้อมกับคนอื่นๆซะเดี๋ยวผมจะตามหาเธอพอพูดจบเขาก็ออกตามหาจนไปพบกับแม่สาวมังนะแอบอยู่กับเพื่อนๆที่อาคารแห่งหนึ่งเจ้าโคตรงูเมกะเบ้ามันก็ได้แอบตามเข้ามาอย่างเงียบๆและรอเวลาให้เจ้าเชาเชาไม่ทันระวังตัวมันก็พุ่งก็ไม่โชคไม่โดนตามสูตรซึ่งในวินาทีชีวิตเขาได้รับการช่วยเหลือจากลุงสองที่ได้ตัดสินใจมาช่วยเหลือเขาไว้และพาไปแอบในอาคารอีกด้านซึ่งเจ้าโคตรงูเนี่ยมันตามเข้าไปไม่ได้เพราะมันติดเหล็กกันซึ่งมันก็นอนเฝ้าพวกเขาอยู่อย่างนั้นเจ้าเชาเชาเนี่ยก็รู้ว่างูมันมีความเป็นนักล่าจึงมีความอดทนสูงมากมันน่าจะขดอยู่กับที่ได้เป็นเดือนเราต้องหาทางอื่นหนีว่าแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ไปปีนสายไฟ ที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าเพื่อจะข้ามไปยังตึกที่อยู่อีกฝั่งแต่ในระหว่างนั้นโทรศัพท์เนี่ยก็ดันหล่นไปโดนหัวงูจนไปเล่นเพลงสายเรียกเข้าปีกาจูปีกาจู ไอ้เจ้างูเนี่ยก็ตื่นเนี่ยครับใครว่ามันกลัวปิกาจูบีบมะนาวฆ่างูมีแต่ในการ์ตูนเท่านั้นมันก็พุ่งเข้าไปเพื่อจะงาบทั้งสองคนจนสายไฟเนี่ยขาดวินทั้งลุงและหลานก็กระเด็นดอยเข้าไปในอีกตึกได้สำเร็จกลายเป็นเรื่องดีซะงั้นซึ่งแม่สาวบางนะพอเห็นหน้าเขาเนี่ยก็วิ่งเข้าไปกอดในทันทีเล่นเอาจนตัวเนี่ยถึงกับตั้งตัวไม่ถูกจนคุณลุงเนี่ยถึงเผลอเซลฮันนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะทีนี้เขาก็แจ้งข่าวดีให้กับพวกสาวๆที่อยู่ที่นี่ได้ฟังว่าเขาเนี่ยได้แจ้งหน่วยกู้ภัยเรียบร้อยไม่เกินสองชั่วโมงพวกเราจะได้ออกจากที่นี่ซึ่งระหว่างนั้นตัวของเจ้าเจ้าเชาก็จะไปหาอุปกรณ์ที่จะเอาตัวรอดจนเผอิญไปพบกับไอ้เจ้าชายหนุ่มที่แอบเข้ามาในโรงเรียนในตอนแรกไอ้หมอนี่มันแอบมานอนกับแฟนมันนี่เองซึ่งแฟนสาวที่ว่าเนี่ยก็คือเพื่อนตัวอิจฉาของนางเอกของเรานางมีชื่อว่ามาซูซึ่งมีบุคลิกคิกๆดุกดิกและหน้าถีบ
จะทำอะไรโอปป้าน่ะ ปล่อยนะ
มังนะที่รำคาญได้บอกให้พวกเขาพอได้แล้วตอนนี้มันน่าสิวหน้าขวานนะยังจะมาทะเลาะกันอีกอีนางหมาสู้เนี่ยก็ไม่ฟังเลยมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เลยถูกไล่ให้ลงไปข้างล่างเพื่อดูเหตุการณ์ทั้งหมดหน่อยไอ้เจ้าเช้าๆเนี่ยก็ได้กว้านเอาเหล้าน้ำหอมจากห้องสาวๆเนี่ยมันเยอะมากครับเพื่อเอามาผสมเหล้าให้มีกลิ่นแรงซึ่งมันมีคุณสมบัติไล่งูได้แต่พวกสาวๆเนี่ยมันไม่ยอมเพราะทั้งน้ำหอมและเครื่องแต่งหน้าแต่ละอย่างของพวกเธอนั้นมันมีราคาสูงเจ้าเชาเนี่ยก็เลยด่าว่าจะตายห่าอยู่แล้วยังจะมาห่วงสวยกันอีกอีนางหมาสู้เนี่ยก็บอกว่าก็ต้องห่วงซิรู้ไหมว่าเครื่องหอมพวกเนี้ยแพงกว่าเงินเดือนของนายอีกนะอืมนี่ตอแหลซะกูเห็นภาพเลยไอ้เจ้าโอป้าเนี่ยเลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพอสักทีเอางี้ถ้าใครอยากจะหนีเนี่ยก็มาขึ้นรถของผมเลยเดี๋ยวผมจะพาเสยให้หมดทุกคนพระเอกของเราก็แบบพูดอะไรไม่ใช้สมองจะไปกันกันหมดว่าว่าแล้วเขาก็พาพวกสาวเนี่ยออกไปข้างนอกกันเป็นขบวนเลยนะครับเข้าทางไอ้เจ้าเมกะเบาที่ได้แอบอยู่ข้างตึกก็ไล่ชกพวกเธอกินไปทีละคนจนคราวนี้เนี่ยต้องวงแตกกันโอลหม่านอีกรอบแถมประตูก็ไม่ได้ปิดไว้ไอ้เจ้าโคตรงูก็เดินไล่เข้ามาบนตึกเดือดร้อนต้องหนีแหกเกหนีโดยการใช้ผ้ามาพันพันพันพร้อมกระโจนลงแบบพัลวันจนแทบจะเอาตัวไม่รอดเจ้าเชาเชาเนี่ยก็ไปหาเรื่องเจ้าโอป้าบอกว่าแกทำให้สาวๆต้องตายเปล่าอีนางหมาเนี่ยเลยด่าเชาเชาว่ากล้าดียังไงที่มาด่าโอป้าแกมันก็แค่ไอ้รปภจนจนจนแล้วหนักหัวพ่อมึงอะถึงกูจะจนกูก็ไม่เคยแบมือขอเงินพ่อแม่มันมึงอะ
หายแรงมาก
พอโดนด่าเข้าไปอย่างเงี้ยอีนางหมาก็หน้าถอดสีเลย
พูดอะไรก็ได้แต่อย่าพูดความจริงมันเจ็บจี๊ด
ว่าแล้วไอ้เจ้างูเนี่ยก็โผล่มาขัดจังหวะความมันนี้นะครับจึงทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งเข้ามาแอบอยู่ในห้องแช่แข็งและด้วยความสามารถของเจ้าเจ้าเชาพระเอกบ้านนอกของเรานี่แหละก็ดันไปเปิดห้องฟรีซให้ระบบทำความเย็นเนี่ยมันสูงขึ้นจนไอ้เจ้าพวกฝูงงูตัวเล็กตัวน้อยเด็กว่าเข้าฤดูจำศีลมันเลยขดตัวอยู่กับที่จึงทำให้พวกเขาสามารถก้าวออกไปข้างนอกได้ทีละคนแต่พอมาถึงแม่นางมั้งนะเธอก็ดันเหยียบงูรื่นปรืดจนไปเหตุให้ไอ้เจ้าเชาเชาเนี่ยต้องรีบเข้าไปจับงูเพื่อช่วยเหลือเธอและพลาดท่าถูกงูพิษกระโสบเข้าไปที่คอของเขานางเอกเนี่ยก็เลยดูดคอเพื่อเอาพิษออกให้จนเสียแวบพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยนางเอกมั่งนักของเราก็อายจนตัวบิดเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ดูให้แต่ข่าวนี้เนี่ยก็ดันมีข่าวร้ายแจ้งมาอีกเมื่อทางกู้ภัยดันถูกดินถล่มปิดทางเข้าจึงทำให้ต้องเคลียร์เส้นทางก่อนซึ่งมันอาจจะใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมงนั่นเองก็ไม่มีใครอยากรอแล้วเจ้าเชาเชาก็เลยเสนอว่าขี่รถกอล์ฟขับไปนอกโรงเรียนจะดีกว่าซึ่งถ้าจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเองจึงทำให้พวกสาวๆต่างกระจัดกระจายกันออกไปหาอาวุธแต่เจ้าโอป้าแฟนของนางหมาดันแอบไปแซบกินตับกับเพื่อนสนิทของนางจึงทำให้เกิดศึกแย่งโอป้าขึ้นแม่นางหมาเนี่ยได้เปิดกระจกให้งูเข้ามากระซวกเพื่อนของเธอไปกินแต่มันก็เป็นเหตุให้ไอ้เจ้าโคตรงูเมกะเหมาได้มาไล่ล่าผู้อื่นเช่นกันแต่คราวนี้พวกเขามีรถกอล์ฟขับรถหนีแต่รถเนี่ยก็ดันมาน้ำมันหมดโอ้ยสวยจังจึงทำให้โคตรงูเนี่ยมันตามมาทันครับแต่ว่าใกล้ๆกันนั้นก็มีรถของไอ้เจ้าโอป้าอยู่ด้วยมันก็คิดที่จะหนีเอาตัวรอดไปกับหมาสูซึ่งเจ้าเชาเนี่ยไม่มีทางยอมเป็นผู้ชายแท้ๆต้องอยู่ช่วยกันปกป้องผู้หญิงสิทำให้สองหนุ่มเนี่ยเกิดตีกันโอลหม่านทำให้ไอ้เจ้าโคตรงูได้มาถึงที่เกิดเหตุและกระซวบแม่นางหมาไปกินเป็นคนแรกพอไอ้เจ้าโอป้าเนี่ยผลักเธอออกไปครับอยากกินสาวนักเหรออ่าสาวแซบและรายต่อไปก็คือเจ้าโอป้านี่แหละครับเพราะมันเนี่ยเอาแต่กลัวเกินไปจนไปทำให้รถของตัวเองเปิดสัญญาณการขโมยดึงดูดความสนใจของเจ้าโคตรงูเมกะเบาและมันก็เขมือบโอป้าปิดตำนานคนหล่อเลือกได้ของหนังเรื่องนี้ส่วนลุงสองที่ห่วงเจ้าเชาเชาก็ได้ใช้โดรนไฟฟ้ายัดหาดอกไม้ไฟกระหน่ำยิงใส่ไอ้เจ้างูปุ้ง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 และตะโกนบอกไอ้หลานชายให้หนีเอาตัวรอดไปกับพวกสาวๆซะลุงจะคอยดูวันที่แกสร้างฮาเลมได้สำเร็จลุงสองลุงแกเนี่ยก็ถูกไอ้เจ้าโคตรงูตามไปขย่ำเลยนะครับคำสั่งเสียนั้นยังดังก้องกังวานอยู่ในหัวของสาวๆเขาต้องสร้างฮาเลมให้สำเร็จให้จงได้พวกคุณพร้อมหรือยังสาวๆพวกเธอเนี่ยก็พยักหน้าปฏิบัติการเอาตัวรอดเพื่อฮาเลมในฝันนั้นก็เริ่มขึ้นตันเตน <laughs> จัดเต็มกันแบบครบเซตเลยทีเดียวกลุ่มผู้กล้าถาไฟเมกะเบาไอ้เจ้าเชาเชาเนี่ยก็ได้อาสาเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อยืนซอมซ่อให้งูมางาบเขาอยู่บนเวทีที่จัดพิธีก่อนที่พวกสาวๆจะออกมาจากที่ซ่อนและก็นำยิงปืนกลดอกไม้ไฟพุ่งใส่ปุ้ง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  ไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยก็ถึงกับส่ายหัวเพราะว่าแสบตาอ้าวหนวกหูจังเลยปุ้ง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 เมื่อไหร่มึงจะหยุดปุ้ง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 พอสักทีสัตว์เอ้ยปุ้ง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 ไม่หยุดง่ายๆเพราะกูเท่พร้อมกับนั้นไอ้เจ้าสาวๆเนี่ยก็ขนดอกไม้ไฟโยนใส่ปากมันทั้งหลังจนไอ้เจ้าโคตรงูเจ็บปวดรวดร้าวทนไม่ได้ตายดีกว่าแต่ทว่ามันยังไม่จบแค่นั้นนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นมารยางูพอไอ้เจ้าเชาเชาและพวกสาวๆมาใกล้มันก็โผล่พรวดมาม้วนสาวสวยคนหนึ่งและงาบเธอไปต่อหน้าต่อตาไอ้เจ้าเชาเชาเลยใช้ท่อนเหล็กกระโดดเข้าไปกระซวกกลางกระบาลของเจ้างูก่อนที่เขาจะล่อให้มันไปอยู่ใต้เวทีและใช้เชือกกำดักดึงเอาถังน้ำมันที่อยู่ด้านบนเนี่ยลวกลงมาใส่ตัวงูครับนี่พวกมึงไป set up กันตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยแต่เขาก็ตะโกนบอกให้น้องมังนะยิงดอกไม้ไฟขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะล่องูให้อยู่ตรงนี้เอง ซึ่งเธอก็ไม่กล้าพอครับถ้านายตายไปแล้วแล้วฮาเลมของนายล่ะ เขาก็ตอบกลับมาแบบสุดเท่ว่าถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีฮาเลมเช่นกันทว่ามันดันสายเกินไปเพราะมัวแต่ขี้โม้กันอยู่นั่นเองไอ้เจ้าสาวก็โดนแดกไปทั้งตัวเลยครับทำให้น้องมังนะแขนจนเดือดดาลเป็นอย่างมากเธอจึงไปกดเครื่องยิงปืนใหญ่ดอกไม้ไฟเบลอเฮิมสัตว์ตุบุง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 จนเจ้าโคตรงูเมกะเบานั้นตัวไม่ไฟตายอย่างอนาถท่ามกลางน้ำตาที่ไหลย้อยอองยองของน้องมั้งนะไอ้เจ้าสาวๆเนี่ยก็กระเสือกกระสนออกมาจากปากงูจึงทำให้น้องมั้งนะดีใจมากวิ่งเข้าไปกอดเขาอีกรอบพี่แกเนี่ยก็เลยแต่บอกว่าจะให้ผมตายไปพร้อมกับฮาเร็มได้ยังไงเล่าได้แล้วไอ้เจ้าลุงสองเนี่ยก็โผล่มาจากไหนไม่รู้มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
งูไม่ชอบหนังคนแก่มันเลยขย้อนฉันออกมาเพื่อให้เห็นกับตาว่าฮาเลมที่ฝากฝังไว้มันจะเป็นจริง
และแล้วเรื่องราวทั้งหมดของ A Rising BOA in a Girls' School ก็จบลงด้วยฉาก happy ending พอพวกหน่วยกู้ภัยเนี่ยได้มาถึงในตอนจบของเรื่องเหมือนกับตำรวจไทยแถมในตอนเช้าพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าลุงสองเนี่ยได้แอบคบกับอาจารย์สอนว่ายน้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อที่ลุงมาทำงานที่นี่เพราะมีเหตุผลนี่เอง
ส่วนเจ้าเชาเชาพระเอกของเราเนี่ยก็ได้แฟนกับเขาด้วยครับแหมฉากจบน่ารักอย่างนี้ต้องกดไลค์กดถูกใจเลยแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะครับสวัสดีจ้า